ทูลเกล้ากระหม่อมถวายพระ
สวัสดีค่ะพบกับปูเป้คิทเช่นนะคะ
ตามพระ ราช
วันนี้ปูก็มาทำ
จามจุรีตำบลคลอง
ส้มตำเป็นส้มตำ
จังหวัด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
หนังวัวนะคะ นี่เลย
ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ
อันนี้ตำใส่
30 ปีพระราชธิดา
หมากอึนะหมากอึบ้านเรานะลูกมันจะเป็นสี
นายพรชัยจุฑามาศ
ออกเหลือง
ข้าพระองค์นักวิชาการเกษตรระดับสูงจังหวัดราชวัง
ๆออกเหลืองๆหน่อย
ท่านพุทธพงศ์
นี่
ที่บริหาร
แล้วก็ คล้ายๆมะเขือนะคะ แต่เราเรียกว่ามะ
พระบาท
อึนะคะ
ถวายเงิน
คล้ายๆกันเลย
สมพระคุณธิดารานุรักษ์อนุสังที่ตามพระราชดำริ ในการพัฒนาโครงการอนุรักษ์มเหสัตว์นวมินทรที่2เพื่อปลูกต้นมเหสัตย์ระดับจังหวัดดีในพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านคลองขวางท่าดินแดงตำบลดินแดงจังหวัดพระนคร
ตำไม่เผ็ดเท่าไหร่ตำอนุบาล แซ่บ
นายสุวัฒน์ ไวยปัญญาและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้ากระหม่อมถวายเงินด้วยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้ากระหม่อมถวายหนังสือส่งเสริมการอ่านบทร้อยกรองเกี่ยวกับความรักความผูกพันของคนในครอบครัวชื่อหนึ่งในดวงใจเพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย นายชัยชัย กวิทยากิจ ผู้บริหารบริษัทมณีมงคลเจคอนโฮลดิ้งจำกัดและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้ากระหม่อมถวาย
มอเตอร์แคป
ดอกบัวสองดอยเพื่อทรงใช้ตาม
เหมือนผักเป็ดบ้านเรานะคะ ตอนนี้มีประโยชน์มาก วิตามินแร่ธาตุพวกต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะตอนนี้
ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ
ใบแมงลักก็ติดนะ
นนท์ประธานคณะกรรมการมูลนิธิสุดยอดศัลยภาพนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้
เพิ่งอัดคลิปกินคลิปแรกนะคะ ก็ยังไม่รู้มุมกล้องเท่าไหร่ เพราะว่าปูใช้ iPad
สมพระคุณมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายชลิต ยาหญิงเจริญ กรรมการผู้จัดการบริษัทชลิตอินดัสทรีจำกัด และคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้ากระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายสุนทร ทองมี กรรมการผู้จัดการบริษัท ASC Distribution จำกัด และคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้ากระหม่อมถวายชุดกล้องอัจฉริยะสำหรับตรวจจับอุณหภูมิและจับใบหน้าพร้อมประมวลผลด้วยระบบ AI เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้ทอดพระเนตรการสาธิตการใช้งานกล้องอัจฉริยะด้วย
ผักกับลาบ เหมือนใบมะกอกรสเปรี้ยวหรือว่าเป็นใบมะกอกน่าจะเป็นมะกอก หอมๆเปรี้ยวๆจำชื่อไม่ได้นะคะ
15:13 ทรงรัฐมหาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
<coughs> แต่ตัวนี้เป็นหูเสือ
พัฒนาสวนสยามพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสนี้
นี่ ไม่ตัดหรอก หูเสือ
นางปัทมา ตันติพงศ์นายกสมาคมนิสิตเก่าอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พาคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ คณะกรรมการที่ปรึกษาและคณะกรรมการบริหารสมาคม นิสิตเก่าอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ชุดที่ 13 เฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสยกฐานะการปฏิบัติหน้าที่
ออกมันๆ
และชุดที่ 14 เฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่ใหม่ นิสิตเก่าอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ได้รับการคัดเลือกเป็นนิสิตศาสตร์ดีเด่นประจำปี 2562 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเข็มพระเยี่ยมทองคำ ผู้บรรยายได้แสดงให้เห็นถึงกิจกรรมหารายได้ของสมาคมนิสิตเก่าอักษรศาสตร์
ผักสดทุกอย่างเป็นยานะคะเป็นเกือบทุกอย่างทุกเกือบทุกชนิดจะเป็น
เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก
ส่วนมากสรรพคุณจะ มี เราจะกินอาหารยังไงให้กินอาหารให้เป็นยา ไม่ใช่กินยาเพื่อรักษาโรค
ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ศูนย์การศึกษาที่ราบเก้า
ตอนนี้ เวลาเรา ทานแต่ละมื้อเราก็ควรจะมีพวก
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าสยามบรมราชกุมารี
ผักสมุนไพรซึ่งสมุนไพรไทยเนี่ย ส่วนมาก
เสด็จลงแทนพระองค์พระราชทานพระราชโองการให้ศาสตราจารย์กิตติคุณ
นะคะก็จะเป็น มีสรรพคุณมากมายในตัวเอง
พระเทพวิชัย ประธานสภา
ทั้งช่วยในเรื่องระบบต่างๆในร่างกาย
เทพแพทยศาสตร์
แล้วก็
ใน คณะบุคคลพร้อมคณะอาจารย์แพทยศาสตร์นำคณะข้าราชการครูและอาจารย์แพทยศาสตร์เฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้
มีพวกวิตามินพวกเกลือแร่พวกสารอาหารต่างๆนะคะเยอะแยะมากมาย ตอนนี้ก็ เราถึงแนะนำว่าเรากินอาหารควบคู่กับ ให้เป็นยาก็คือกินอาหารแล้วก็เลือกกินพวกพืชผักหรือว่าผลไม้ที่
อาจารย์แพทย์หญิงปราธิดาสิทธิเจริญชัยจากสาขาวิชาเวชศาสตร์หัวใจและหลอดเลือด
มันมีประโยชน์กับร่างกายนะคะ ตอนนี้
ภาควิชาเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เราก็สามารถใช้กินกับทุกอย่าง ไม่จำเป็นว่าต้อง
โรคความ
เอาไปกินกับ
และ
อาหารบางประเภทหรือว่าอะไร เราสามารถที่จะมิกซ์หรือว่า
เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวาย
สามารถที่จะ
ไปศึกษาต่อณเครื่องสงเคราะห์
เขา
ระดับสูง
ผสมผสาน เขาเรียกว่าผสมผสานนะคะ
สหรัฐอเมริกา
ให้มีความลงตัวของ
อาจารย์แพทย์หญิง
อาหารการกินมากขึ้นนะคะ
สุภาดา
เพื่อที่ร่างกายเราจะได้รับประโยชน์มากขึ้น
สาขาสาขา
แล้วก็จะได้ไม่เจ็บไม่ป่วย แล้วก็จะได้ไม่ต้องไปที่โรงพยาบาลบ่อยนะคะ อย่าง
ประจำปี 2558 เฝ้าทูลละอองพระบาท
หนัง ตัวนี้เป็นหนังวัว อาจจะพิสดารหน่อยแต่ว่าจริงๆเขาก็มีประโยชน์ของเขานะคะ
เฝ้า
เขา
โอกาสที่ได้ศึกษาต่อด้าน
มีคอลลาเจนเยอะตัวนี้น่ะ
ศาสตร์ปฐมวัย
กินแล้วสวยนะ
ศาสตร์มัธยมปลาย
<laughs>
มหาวิทยาลัยโตรอนโตประเทศแคนาดา ได้รับประกาศนียบัตรสุขภาพจิตในปฐมวัย และมหาวิทยาลัยแมสซาชูเซตส์บอสตันสหรัฐอเมริกา องคมนตรีนำทรงติดตามการดำเนิน งานของมูลนิธิโครงการหลวง ประจำเดือนมิถุนายน 2563 วันนี้ที่สถาบันวิจัย
ปูเองนะคะเป็นคนชอบทานผัก ไม่ว่าจะทานอาหารอะไรก็จะมีผักประกอบไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นผักสุกผักสดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ผักสดมันก็ยังคงความเป็นวิตามิน แต่ผักบางตัวเราก็ต้องทำให้สุก เวลาเรากินเราก็ต้องศึกษาในตัวนั้นบ้างนะคะ ชอบกินผักประกอบอาหารต่างๆสำหรับวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวก็พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของปู แล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ปูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอใบรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ไอโค